สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้านะครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ หลังจากที่บาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลีก้าสมัยที่ ยี่สิบแปด โดยในนัดที่บุกไปชนะเอสปันยอลคือเกมที่ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์อย่างเด็ดขาด โจนลาปอร์ต้าได้ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกนะครับในรูปแบบอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ทีมประสบความสำเร็จอย่างน่าพึงพอใจในซีซั่นนี้ โดยได้พูดในหลากหลายประเด็น ซึ่งเป็นคำถามที่แฟนๆนั้นก็อยากจะทราบเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องราวในหลากหลายมิติของบาร์เซโลนา โดยทางด้านของโจนลาปอร์ต้าให้สัมภาษณ์กับสื่อหลักอย่างเตอูเบเตรสนะครับ รวมไปถึงสื่ออื่นๆในแคว้นกาตาลุญญาที่เข้าร่วมฟังด้วย วันนี้มาจับประเด็นสำคัญสำคัญกับบทสัมภาษณ์ของโจนลาปอร์ต้ากันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ในส่วนของฮันซี่ฟลิกครับ โจนลาปอร์ต้ากล่าวชื่นชมฮันซี่ฟลิกนะครับว่าเป็นกุนซือที่มีสายตาหลักแหลม ตาสีฟ้าเป็นประกายเหมือนแบบโยฮันครัฟ แล้วก็มองฟุตบอลในแบบเดียวกับโยฮันครัฟ ก่อนที่จะมารับงานคุมทีมเนี่ยนะครับทางด้านโจนลาปอร์ต้าบอกว่าได้มอบจดหมายนะครับฉบับหนึ่งให้กับฮันซี่ฟลิกเพื่อเป็นการอธิบายเกี่ยวกับความเป็นกูเล่ความเป็นบาร์เซโลนานะครับให้ฮันซี่ฟลิกนั้นได้เข้าใจ โดยหลักใหญ่ใจความอยู่ที่ว่าบาร์เซโลนาไม่ได้ชอบแค่ชัยชนะเท่านั้น แต่เรายังคำนึงถึงวิธีการที่เราชนะด้วย ซึ่งทางด้านโจนลาปอร์ต้าก็ออกมาชื่นชมฮันซี่ฟลิกนะครับว่าทำทุกอย่างออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในส่วนของการเซ็นสัญญากับฮันซี่ฟลิกเนี่ยลาปอร์ต้ายกความดีความชอบบอกว่าเหรียญทองนี่ต้องยกให้กับทางเดโก้และก็โบยานเกกิชเลยนะครับที่เป็นคนตัดสินใจว่าฟลิกคือตัวเลือกที่เหมาะสม ส่วนตัวเขาเองเป็นคนเพียงแค่ให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการมอบเครดิตให้กับผู้อำนวยการกีฬาอย่างเดโก้ ซึ่งที่ผ่านมามักจะถูกแฟนบอลโจมตีอยู่เสมอๆ โดยเฉพาะการนำเขาไปเปรียบเทียบกับผลงานของผู้อำนวยการกีฬาคนก่อนอย่างมาเตอู อเลมานีนะครับในส่วนของการเซ็นสัญญากับฮันซี่ฟลิกก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆอยากรู้ว่าจะต่อสัญญากันเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางโจนลาปอร์ต้ายืนยันนะครับ บอกว่าสัญญาของฟลิกนั้นถูกร่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แค่รอให้ฟลิกนั้นตัดสินใจแล้วก็เซ็นสัญญา กับประเด็นของสนามนะครับ Spotify คัมป์นูที่มีการรีโนเวทครั้งใหญ่เมื่อไหร่จะได้กลับมาลงสนาม ทางด้านของลาปอร์ต้าให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้บอกว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้นอีกนะครับ เราจะไม่ลงเล่นที่เดมอนจุยอีกต่อไปแล้ว และเราจะไปลงเล่นเกมต่อไปในสนาม Spotify คัมป์นู ตอนนี้เนี่ยนะครับสนามอยู่ในช่วงของการ ทดสอบระบบอะไรหลายๆอย่างและที่น่าสนใจที่สุดก็คือเราน่าจะได้เริ่มเกมแรกที่ Spotify คัมป์นูในศึกประจำปีอย่าง Trofeo de Joan Gamper ซึ่งจะเล่นกันในวันที่ เก้า สิงหาคม เขาบอกว่ามันคงจะเป็นการ comeback ที่สวยงามที่สุดนะครับส่วนของลามินยามาลซึ่งต้องบอกว่าปีนี้ระเบิดฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งแล้วก็มหัศจรรย์จริงๆมีการพูดถึงเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่บาร์เซโลน่ามีแนวคิดที่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลามินยามาลนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโจลาบาต้าบอกว่าแน่นอนการทำงานในลักษณะแบบนี้จะต้องอาศัยความอดทนและจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมายแต่ว่าการต่อสัญญาของลามินยามาลเนี่ยได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาแต่อย่างใดทุกอย่างยังไม่เรียบร้อยแต่เรากำลังทำงานกันอยู่ลาต้าพูดถึงลามินยามาว่าเขามีความสุขกับบาร์เซโลนาแล้วก็ในส่วนของค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องสอดคล้องกับฟอร์มการเล่นของเขาไม่ได้เกี่ยวกับว่าอายุมากหรืออายุน้อยลาต้ายืนยันนะครับเล่นดีก็น่าจะจ่ายเยอะนะครับไม่เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่ตอนนี้นะครับคนรอบตัวของเขาเอเย่นของเขาอย่างเมนเดสเนี่ยนะครับก็กำลังให้คำปรึกษากับเขาซึ่งก็ถือว่าเป็นคำปรึกษาที่ดีผมคิดว่าทุกอย่างจะจบลงแบบ happy ending เขาเติบโตที่นี่เป็นคนกาตาลันเขามาจากบาร์ซ่าและตอนนี้เขาถูกยกว่าจะก้าวขึ้นเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเขากำลังได้รับคำปรึกษาที่ยอดเยี่ยมพูดถึงในเรื่องของรูปแบบของสัญญาเนี่ยนะครับนักข่าวก็ถามว่ามันจะเป็นสัญญาในลักษณะเดียวกับเลโอเนลเมสซี่หรือไม่โจลาปอต้าก็ไม่ได้พูดหรือเปิดเผยรายละเอียดอะไรที่ชัดเจนมากนะครับได้ย้อนไปถึงสัญญาฉบับแรกของลามินยามาลที่บอกว่าสัญญาฉบับแรกของลามินยามาลเนี่ยนะครับเรารวมโบนัสเป็นแบบเงินก้อนตายตัวนะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็ happy แต่มาณเวลานี้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสัญญาเนี้ยฉบับใหม่จะต้องทำให้ลามินยามาลรู้สึกว่าตัวเองนั้นสำคัญแล้วก็เป็นที่รักนะครับของสโมสรซึ่งเรารู้ดีว่าเราจะต้องทำอย่างไรทีนี้มาพูดถึงเรื่องของอนาคตของเฟรงกี้เดยองทางด้านของโจลาบาต้าบอกว่าสถานการณ์ของเดยองเนี่ยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามันเปลี่ยนไปเยอะเลยและเขาต้องการที่จะอยู่ต่อเราได้มีการพูดคุยกันแล้วและทุกอย่างก็คืบหน้าไปมากเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและก็แรงกระตุ้นความมุ่งหวังนะครับและเขามีสไตล์แบบเดียวกับเราเป็นสไตล์ที่มาจากโรงเรียนดัชแบบเดียวกับเรานะครับเขาและเปดรีเป็นคู่หูที่ perfect มากเราต้องการให้เขาอยู่ต่อ และ เขาสามารถที่จะเป็นกุญแจสำคัญของทีมได้ในอนาคตทั้งเฟรงกี้เดยองเปดรีราฟินยารวมไปถึงอินิโกมาร์ติเนสด้วยกับหนึ่งในนักเตะที่อนาคตมีความไม่แน่นอนมากที่สุดก็คืออันซูฟาติถูกถามขึ้นมาว่าฟาติจะเป็นอย่างไรต่อไปกับบาร์เซโลนาลาปาต้าตอบว่าเราต้องการให้เขาลงเล่นนะครับและเขาเองก็เป็นที่รักของเพื่อนๆนะครับเป็นเด็กที่เติบโตมา จากสถาบันลามาเซียนะครับแต่ว่าเขาต้องลงเล่นเราจะมาดูกันว่าเขาจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนหรือจะมีทางออกอะไรสำหรับเขาและทางออกอะไรสำหรับบาร์เซโลนาในส่วนของตลาดซื้อขายเนี่ยนะครับโจลาปาต้ายืนยันว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสถานการณ์นี้เราจะต้องมีการประเมินที่แม่นยำชัดเจนนะครับในแต่ละฤดูกาลเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์และคู่แข่งของเราก็จะมีการเสริมทัพเช่นเดียวกันเพราะเขาเห็นทีมของเราแล้วว่าคือทีมที่ดีที่สุดดังนั้นแล้วเราก็จะต้องมีการเสริมทัพจะมีการเสริมทัพอย่างแน่นอนในส่วนของอนาคตของโรนัลอาราโฮลาปาต้าบอกว่าเขาต่อสัญญาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาเป็นเซนเตอร์ที่จะช่วยเราได้ส่วนราฟินยาเขาบอกว่านี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญของบาร์เซโลนาเขาเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของเราในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนเราจะบรรลุข้อตกลงกับเขาได้อย่างแน่นอน และเขาเองก็ต้องการที่จะอยู่ต่อในส่วนของกฎหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โจลาปาต้าบอกว่าสโมสรของเราตอนนี้มีรายได้อยู่ราวๆสักเก้าร้อยห้าสิบล้านยูโรซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เราสามารถที่จะกลับเข้าสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งได้อย่างไรก็ตามก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญานะครับเราจะต้องมีการประเมินทุกๆสิ่งทุกๆอย่างว่าเรามีอะไรไม่มีอะไรนะครับเราจะต้องหาทางออกให้กับแฟรงกี้เดยองราฟินยาอีโกมาติเนสและจะต้องมีการเสริมทัพเพื่อให้ทีมนั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเราจะต้องทำให้ดียกระดับในทุกๆภาคส่วนจริงๆในส่วนของผู้รักษาประตูลาปาต้าบอกว่าเราเซ็นสัญญากับเซสนี่เพราะว่าเราต้องการนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์และทุกอย่างมันออกมายอดเยี่ยมมากตอนนี้เรากำลังรอที่จะให้เขาตัดสินใจต่อสัญญากับเราต่อไปมีการพูดถึงเออร์ลิงฮาลันด์ด้วยนะครับทางด้านของโจลาปาต้าบอกว่าในชีวิตเนี่ยนะครับที่ผ่านมาของผมไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้แต่ว่าในเวลานี้ณ moment นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาคิดถึงเรื่องนี้เรา ต้องเคารพทางด้านของซิตี้เขาเองก็ยังมีสัญญากับซิตี้เขาต่อสัญญาไปแล้วลาปอร์ต้าก็ปิดประเด็นของฮาลันด์ไว้แค่นั้นส่วนนิโก้วิลเลียมส์นะครับทำไมถึงพลาดโอกาสย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานิโก้วิลเลียมส์นะครับประเด็นนี้หลายคนคาใจซึ่งลาปอร์ต้าเองก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเคยเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่เราจะเซ็นสัญญามาร่วมทีมแต่ท้ายสุดแล้วเราตัดสินใจเลือกดานิโอโมซึ่งแน่นอนเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญสำคัญกับบทสัมภาษณ์ของโจนลาปอร์ต้าหลังจากที่บาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลีกาสมัยที่ ยี่สิบแปด ครับ